โทรศัพท์มือถือ Android เดี๋ยวนี้โฆษณาว่าสามารถที่จะเพิ่ม ram ได้ครับ สี่บวกสี่ หกบวกหก แปดบวกแปด สิบสองบวกสิบสอง โอ้โห อะไรมันจะเยอะขนาดนั้น แต่มันทำยังไง มันตั้งค่ายังไงถึงจะเพิ่ม ram ได้ มาดูวิธีทำกันครับ เราจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างครับ โดยการใช้มือถือ OPPO a ห้าแปด ครับ อันดับแรกไปแตะที่คำว่าการตั้งค่านะครับ อยู่ที่คำว่าการตั้งค่าจากนั้นเลื่อนขึ้นมาเลยครับ ให้มาดูคำว่าเกี่ยวกับอุปกรณ์ครับ แตะเข้าไปที่คำว่าเกี่ยวกับอุปกรณ์ครับ เราจะเจอในส่วนที่เขียนว่า ram อยู่ตรงนี้ แตะเข้าไปเลยครับ ส่วนที่เขียนว่าคำว่า ram นะครับผม ตรงนี้ให้เราเลือกเปิดครับ และจากนั้นให้เราเลือกใช้ครับว่าจะใช้แค่ สี่กิกะไบต์ หกกิกะไบต์ หรือ แปดกิกะไบต์ ตามตัวอย่างแบบนี้ ส่วนใครมีมากกว่านี้ หรือน้อยกว่านี้ก็เลือกใช้ตามสะดวกครับ และหลังจากนั้นครับ เมื่อเราเลือกแล้วครับ ให้เรากดย้อนกลับอีกครั้งหนึ่ง เขาจะให้เราทำการรีสตาร์ทมือถือครับผม เพื่อจะทำให้การใช้งานนั้นใช้ได้ครับผมก็รอแป๊บหนึ่งมือถือเราก็จะทำการรีสตาร์ทครับ เมื่อเรากลับมาดูอีกครั้งในส่วนของ ram จากเดิมที่มีแค่ตัวเลข แปดกิกะไบต์ จะพบว่ามีแถบสีเทาเกิดขึ้นและเขียนว่า แปดกิกะไบต์ ตามที่เราเพิ่มไว้ แค่นี้ก็เรียบร้อยต่อการใช้งานแล้วครับ